พลาดอ่ะพุ่มไม่โดน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลอยลอยมาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาเป็นโซโลมตามฉบับงานแข่งครับลุย ไม่ได้เล่นโคตรนาน
ศัตรูไปด้วยกัน
โดน nerf ด้วยนะเนี่ย พุ่มได้ตอนนี้ไม่น่าฆ่าใครได้ ฟิกเลยว่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ดีนะมาคนเดียว <laughs> ถ้ามากับเพื่อนอ่ะฟิกกันถูกแล้วเพราะดอยฆ่าได้
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
You have been defeated.
ช่วย
อุ้ยขาดนิดเดียว
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
โอเค
ป้อมเลนกลางของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
พลาดอ่ะพุ่มไม่โดน
Enemy double kill.
เดี๋ยวนะคุณครูแทงไปเนี่ย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Triple kill.
Where did you get the courage to flaunt in front of the white tiger?
Shut down.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Thunderous force. Return. Thunder Tiger leads. Intimidate the beast. Thunderous force. Intimidate the beasts.
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Roar shakes the forest.
ฟิก
Yin and yang are harmonized, and all things can be driven by me. Thunder Tiger leads. Devour the ghosts.
An enemy has been defeated.
มาวะ เมนโลมาแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว้ามันแดดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ลินไม่มีอันติ
An enemy has been defeated.
Where did you get the courage to flaunt in front of the white tiger?
You have been defeated.
ผม
Ultimate.
Enzo บังคับจ่าย flick เหรอถ้าเกิดเราเร็วกว่าเขามากๆเขาจำเป็นต้อง flick ครับหมายถึงว่าสมมติดอยพุ่งหนึ่งได้ก่อนเขาจะ flick ไม่ทันแล้วครับเขาต้อง flick ก่อนตั้งแต่โดนโซ่เลย
Is a symbol of force. It is ultimately a
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ลอยลอยมาแล้ว
Onslaught.
ฟิกแซ่
Onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ขอโทษนะปะล่ะ
Your team has destroyed a tower.
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คนรังแก ชื่อมันหัวมันมันหิวอะเห็นชื่อ Doyser แล้วขอตีหน่อยอีฝั่งแบบขอกูแพ้ก็ได้ขอหัว Doyser ไว้แล้วกัน
Yin and yang
Ultimate พร้อมแล้ว
Things can be driven by me.
มันลบมันลบโซ่ดอยได้อะเมื่อกี้ใช่ปะมีโซ่ดอยหายไปไหนก็ไม่รู้อะหายไปเลยอะแบบ
Evil monsters. They will all be cut down by the white tiger's sharp claws. Thunder Tiger.
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
Don't regard me as a white cub of the tiger's family.
Dominating. Your team has destroyed a tower.
Skill Ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Hold the sharp edge. Thunderous force.
ถอย skill Ultimate buff ฟ้าศัตรู
Roar shakes the forest.
เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
วิ่งไปตีเดี๋ยวผม slow ได้ โอเค ได้ flick มาหลายตัวจัดแทงป้อมอยู่ มาเร็ว ออกมาเพื่อนออกมาหมดละโอเค
โจมตีบ้าน
ยอดว่ะ ลมไหนขอทุ่มเท่ๆหน่อยเดี๋ยว flick ทุ่มให้ก็ได้ ยังไม่ได้ใช้ flick เลยนี่ทุ่มทุ่มแข็งเลยไม่รอดเอ๊ะ
You have been defeated. Enemy double kill.
เพื่อนจบจบนะ เพื่อนจบช็อตนี้นะ
Has been defeated.
<laughs> ไม่เอาไม่เอาให้มันมีชีวิตต่อนะโอเคสวย เยี่ยมยอดครับ เอาว่ะโลมิงผมมาแล้วว่ะ
Victory!
ทุ่มแข่งมันมันเป็น bug ครับคืออันนี้พูดไปก่อนที่เอนโซนมาเนี่ยถ้าถามดอยคือมันมี bug เว้ย bug ที่ว่าถ้าเกิดมันกดทุ่มก่อนที่มันอีกฝั่งจะกด skill something อ่ะมันจะมาครับแบบวันเดอร์กด ulti ที่มันกันซีซีจริงปกติมันไม่ยกไม่ได้แต่นี่ยกได้ แข็งที่ควรจะไม่อยู่ในเกมแล้วก็โดนยกมาได้เหมือนกันอะไรพวกนี้แล้วมันก็เลยแบบได้เปรียบบางตัวอย่างเช่นแบบพวกบางตัวมันกันซีซีได้พอดีเรากดยกก่อนมันก็โดนอยู่ดีอะไรเงี้ยเยน่าโดนยกได้เลยตอนชาร์จอะไรเงี้ยก็ถือว่าอันตรายอยู่สำหรับเอนโซถ้าเกิดทุ่มแม่นๆแต่ข้อเสียคือ damage ไม่มี <laughs> เหมือนแก๊กหรือมั้งแต่ว่ามันน่ารำคาญกว่านิดหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน